ภาษีรายได้ส่วนบุคคลของประเทศจีนเป็นยังไงบ้าง วันนี้เรามาดูกันนะครับ อันนี้ผมก็จะบอกแค่ range กว้างๆกับ percentage นะครับคร่าวๆให้ทุกคนทราบดูเราก็มาดูว่ามันต่างกับไทยยังไงนะครับ เริ่มต้นที่ 0 ถึง 5,000 หยวนนะครับ ก็คือไม่เกิน 5,000 หยวน ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0% ก็คือไม่เสียภาษีนะครับ แล้วก็ 5,000 หยวนถึง 8,000 หยวนนะครับ จะเสียอยู่ที่ 3% นะครับ 8,000 ถึง 17,000 นะครับ จะเสียอยู่ที่ 10% 17,000 ถึง 30,000 นะครับ จะเสียอยู่ที่ 20% 30,000 ถึง 40,000 นะครับ จะเสียอยู่ที่ 25% นะครับ 40,000 ถึง 60,000 จะเสียอยู่ที่ 30% 60,000 ถึง 85,000 นะครับ จะเสียอยู่ที่ 35% นะครับ ส่วนใครที่มีรายได้มากกว่า 85,000 ต่อเดือนเป็นขึ้นไปนะครับ ก็จะเสียอยู่ที่ 45% ครับ เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกว่าเยอะหรือว่าน้อยยังไง สามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ